สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
เออ เฮากะหาบน้ำจนเมื่อยเนาะพอเฒ่าซินครับแม่เฒ่า เพิ่นก็เอาสายยางมาเนาะพี่น้อง สายยางมาปุ๊บได้สิบห้านาทีเนาะโจ้ข่าวโจ้ก่อนเนาะ
รอดตายพี่น้อง
เออ ใครแต่บากบากกำลังตึงพี่น้องเอ้ย หาก็มีน้ำมากำลังได้สิบห้านาทีน้ำเบิดอีกแหละ น้ำบาดาลเบิดพี่น้อง
น้ำเบิดเพราะใกล้
เออ
น้ำนี่เต็มเนาะแต่แม่
เออได้หาบอีกพี่น้องเอ้ย น้ำบาดาลเบิดก่อนมันได้บ่ขึ้นพี่น้องน้ำมันหน่อย เออ น้ำบาดาลเบิดก่อนน้ำมันหน่อยพี่น้องโหสร้างมัน เทเฮือนจอยกับเทพื้น อัปเดตเนาะพี่น้องกัปตันมาถ่ายเป็นครั้งแรกเนาะเฮือนจอย ถ่ายอัปเดตเฮือนจอยเป็นครั้งแรก บ่คอยได้มาดอกมีแต่มาแหวเล่นน้ำเพิ่นซื่อๆ ทางนั้นมันหงทางนั้นมันมันลุบได้เนาะมันจังหงอะเนาะ ฮะ เออ เออ ถ้าตัวนี้มันตันไว้เนาะเออ
สิมาเอาไปได้เดี๋ยวเอาไม้กั้นไว้
อืมแม่นแล้วเฮ้ย
แต่มันไหลถึงไว้ได้
แม่นแล้ว เอาน้ำใส่บ่ทันละเต็มพุ้ยซ้ำพี่น้องน้ำบาดาลเบิดก่อน
บาดาลกับเบิดเป็นแบบ
เออ นี่ น้ำฮะก็จะลอกจะลอกพี่น้องเอ้ยบ่ทันละเต็มพุ้ยซ้ำเบิดก่อนน้ำกะ เท่าแม่กับจอยเห็นยังเนาะ มาสิอีนูอีนี้ยังเนาะกันเนาะ ฮะ ปรึกษากันนี่ยังอ่ะนะ
ตายน้ำมีงานรอดตาย
<laughs>
ปรึกษาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไม้เมื่อเมียนถึงว่าย่านเขาบัง
เออไม่แบบนี้เออเก็บไว้หั่นแหละ
น้ำนั่น น้ำมาแล้ว
หลายบ่ไม่แบบนะ
สบายดีนี่เด้
หลายเยอะ
เออ
เอารถไถ
ไทยไทยไทย
เออที่เอารถไถมา
แบกเอาสามี
ว่าจะไปเอาดาบไม่รอ
มันบ่หลาย
จักอัน
นี่เด้เท่านี้แหละ
เออ เออเดี๋ยวสิแบกไปซอยขับชี้คำๆก่อน
แบกแพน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 ฟ้าเดี๋ยวนะ
เออชี้คำๆก่อน
หายเทินแผ่นนึง
สีคำๆก่อนสิแบกซอยยังสิบุกผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว ชอบทำชอบนักนะทำผู้เดียวนะ
รุนแรง
เออ
ขึ้นหน้ากัน
ชอบชอบชอบเห็ดคนเดียวเนาะจอย เห็ดหยังก็ชอบเห็ดผู้เดียวบ่มีไปหาผู้ใด
คนเดียว
ตายผู้เดียวว่าจัดก็เป็นตายกัน
บ่มีไปปรึกษาไผอีกเห็ดผู้เดียวงุบๆป้าตัวหมากกระโดนจอย
หำหำ หำกระเดินว่าหน้าห้องหำ
ผู้หมากกระโดนพี่น้องกินกับลาบหนุกข้าว
พัดหมากมาเชียร์เนี่ยได้หำมาสิไง
กินกับก้อยกุ้ง
หำมัน
ห้องห้องน้ำเลย
ใช่ สิเฮ็ดห้องน้ำ
เออ
หม่องนี้เออเพิ่นวางแผนว่าสิเฮ็ดห้องน้ำ
เออ เออครัว
มันก็ได้แหละห้อง
นี่เฮือนครัวมานี่ต่อมานี่ห้องน้ำอ่า
เออเพื่อมานี่ห้องน้ำมานี่
เออได้แล้ว
ได้
ได้
นี่จอยห้องน้ำนี่เอาวางนี่เด้อ ขุดจำแดนเลย
นี่ได้พี่
อืม
เออนี่แหละขุดมองสวมมันนะ
พี่เชียงนี่
เออพุทธนี่มองตัวมันนี่
อืม เฮ็ดต่อกับเพื่อนเพื่อนไพ่เลยเปิดปิดประตูมันยังไง
อืม
เด้อพี่น้องเฮือนจอยเพิ่นกับ
ได้สำเร็จเลยพี่น้อง
นี่แหละ
หมู่ที่บ้านชาวอำเภอ
กัปตันก็มาอัปเดตเฮือนจอยเป็นครั้งแรกเนาะ มื้อน่ะก็มาเล่นน้ำจอยอยู่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
นี่ก็สิเพิ่นก็สิต่อออกมาเฮือนครัวมาหม่องนี้
นี่ท่านครัวพี่
เฮือนครัวหม่องนี้แล้วก็สิต่อห้องน้ำมาทางนี้พี่น้อง
กว้างเลยนะ
เออกระซำนั่นแล้ว
อืม
เอาออกมา กระซำห้องเพื่อนใหญ่นั่นแหละ
ลองงบเฮ็ดไปทีละหน่อยแหละตามกำลังมี
อืมมันก็ที่นี่วางนี่นี่ ออกมาวางนี่
ตันกับบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ห้องจอยกับที่วิธีเรียบร้อยได้จอย ห้องเจ้านะ
แล้วหน่อยก็เอาผู้บ่าวมากอดแล้วนี่ถึงเวลานี้
ฮ่า
อืม
กอดคอยก็ได้คอยโสดเลย โสดเลยเด้อพี่น้อง
แล้วก็ออกมา
กัปตันโสดแล้ว
มันไม่แค่เลยมันไม่ใช่เลย
บ่มีสาวเลยโสดแล้ว
และก็จะไม่เดิน
ฮะ
เดินต่อก็จะ
เออนี่แตกเขาตอบ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
อืม ผลไม่ใช่สิมาถือให้มันดอกมันบ่ดอก ไปงานมาแล้วบ่ มีอยู่เงินนะ
มันมีค่ะ
กระเป๋านะ
ก็ไป
ไปหมดเลย เขาใส่เขาจับ
มาฮอดสร้างว่าโอ้ยอยากกินน้ำเย็นเด้พี่น้องว่าซั่น
นะ
เบิด กระเป๋ากับของแบรนด์อย่างดี
บัตโต
<laughs> แบรนด์พุ่นโอ้ยแฟชั่น ของแบรนด์แฟชั่นอย่างดีพี่น้องเอ้ย
บัตโตทันนี่แหละเออ บัตงบเลยพี่น้อย
บ่มีเงินพอกี่พ่อบาท
บัตงบแล้ว
เรียกว่าอาเมียนนะแม่บ่จ้า
บ่บัตแล้ว
กัปตันกับเบิดต้นเบิดโตกันเหลือสิบแปดพันกีบ
ฮะ
จ่ายมือแรกนี่
พี่น้องเอ้ย
เออ
เอ้ยบ่แม่น เบิดต้นเบิดโตเหลือสิบห้าพันกีบกัปตันกะ
จ่าย
เหลือสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยกัปตันกะเบิดจุกแห้งช่วงนี้บ่มีเงินช่วงนี้นะ จนแห้งพี่น้องเอ้ย นั่งกินหมากงิ้ว <laughs> กัปตันกินเบิดละหมากหนึ่ง
เอากินเลยโกนะ
เออกินข้าว
แกงแล้วบ่
กินข้าวจอยเบิดเครื่องติ๊บ
มันหวานอยู่เลยครับน้ำมันแก่
พี่น้องเอ้ย แซ่บพอดีแซ่บได้นะ
อ้าพี่โต
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
พอดีแซ่บ
อุ้ยน้ำเหี่ยแล้ว
อัดบ่ทันนั่น อัดบ่ทันแล้ว
ที่บ้านะมัน หน่อมากหน่อมากเลยเลยไม่เห็น
น้ำสิบห้านาทีบาดาลเบิดพี่น้องเอ้ยใครแต่ใครแต่ใส่ลายไว้ใครเป็นสั้นจะได้ไปหาบอีก
ที่แท้ร่วมแล้วนะน้ำหามมาหลายกว่า
เออน้ำหาบหลายกว่า
น้ำจากแห้งเขาน่ะหลายกว่า
เออ
อันนี้อันนี้น้ำผูกมาซอยแห้งนี่บ่ละ
น้ำได้เบิดก่อน
น้ำได้หมดได้บ้านเฮาน้ำบ่ค่อยหลาย
เออ
คนใส่น้ำหลาย เติบเดียว
มันคือน้ำในน้องในสระเลยเนาะ
อืมตักน้ำในสระมาใครแต่ตักมาใส่ลาย
รู้แล้วล่ะ เงินจะจอยนี่น้ำได้น้องนั่นแหละเฮ็ดเฮือนแล้วนะ
ว่าง่ายๆก็ น้ำได้นะมาใส่กองเดียวนี่เด้
เออ
ใส่กองเดียวกับซุมเฮาตักใส่แหน่น้ำ
มันก็เลยนำตัวเก่าเนี่ย
เออ
ถ้าแม่ว่ามาเปิดใส่แท้ๆก็กองเดียวเท่านั้น
แค่จักจะได้กองว่า
อันนี้เรื่อง
ได้อยู่กองหนึ่ง
ตั้งแต่มีน้ำเก่า
เออ
เพิ่งแล้วนี่ใจสิหามันเป็นช่วง ขนาดพืชมันยังโดดเด่นโดดเด่น
ฮะ
พืชมันยังอ่อนอยู่ว่าเพิ่งเกิดที่ไหน
เนาะขนาดเขาไปเกี่ยวนะ
พอพอพอมันสิเป็นวางไง
ยังอ่อนอยู่
เอ้ย
ที่มันอ่อนเพราะว่าเอามีน้ำมัน
แลมแลม
เอ้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หลังจากเขาพ่อน้ำพ่อยังและก็เมียนไม้ซอยจอยพี่น้องเอ้ย นี่แหละไม้เส้นนี่แหละคุณเจ้าเมียเมื่อไหวเฮือนหลังนะเพิ่นเนี่ยย่ำเสียพี่น้อง
ว่าไอ้ว่าพิษสิเอาเมียบาดนี้ <laughs> สาวก็บ่ทันมียังสิเอาเมียอยู่
ไป แบกเอาแบกเอา โอ้นักเติบ
มัด
เอามาไว้เฮือนผู้
แม่น ว่าง เดี๋ยว
มันแม่นมันแม่นว่าอยู่พุ่นน่ะท่อได้
เออมันต่อได้จอย
นั่นแหละ ให้เอาตัวนั้น นี่ค่อยขาย คนตลาด แล้วไปเรื่อยๆ
น่ะจอมีทรายเพิ่มอยู่เนาะ
เออไม่ใช่ เห็นไหมนี่
ไปเฮ้ย
เห็นไหม เราไหน นี่
อย่าตั้มเลยนี่
เออได้ได้นะ เห็นไหม ไปไปเออเออเออ
เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง
ไปไป เนี่ย
มันสิถึกน้ำมันสิถึกน้ำมันสิดอก
เออไม่ใช่ เออ โอ้ยดอกไปเลย โอ้ย
มากับติงกันไว้
น่าล่างซีนด้วยนะ
ฮะ
นั่นล่างซีนะเห็นป่ะนี่
ยังสังกะสี
น่าเอามาพอดีนะ
เอามาอย่าง
มาเธอหนุ่มแล้ว
เออเจ้านะ
ซีเออล่างซีเรือ
เอามาผู้เดียวอีก
เออ หนักหนัก
คือว่าให้ไพ่สวยนะ
ไม่กันนะ
ใครหมูวัดแค่น่ะ
เธอกับบ่มีบอกเธอก็ได้
ไป
ยังเหลือลายอยู่กับไม่
ไม่นะ
อ่ะ
เออยังลายเออ
ไม่แผ่นไม่แบบเปาะ
ทั้งไม่แผ่นไม่แบบ
ไม่เบิด
ไม่ สบายดี เราผูกแขนอีกเลยพี่น้องเอ้ยงานเข่าอีก งานเสียอีกแล้วพี่น้อง
งานเสีย
งานเสียเงินอีกแล้ว
ผู้ใดก็เอาเมีย
เสียเงินงานเสียเงิน
เสียเงินแต่เสียตัวพ่อ
ผูกแขนกินแต่งงานบ่ มือใดบอกดีๆหน่อยกว่า มือ วันพฤหัสวันพฤหัสเจ็ดโมงเช้า ที่ไปโหลดไทยวาบัตร
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมูเอาปลาไอ้กัปตันไปแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้กัปตันเราบ่ได้จักเถื่อ
อ่าเห็นอยู่นะมือนะกินเบียร์นำกันนะ เลิกละ เลิกละ ใช่เลย มันเลย เยอะ
บ่ไผเลิกไผ
ไอ้มีวันพฤหัสตอนเช้า บักแดงดิ
สิขึ้นไปหาอยู่
เออไปโหลดไฟซะ
มีอยู่เนาะสิไปหาเราเลยหั่นแหละ
เอา คุยไปโหลดไฟกูอยากขี่ไปได้โหลดจักร
เออรถ
เอาก็ไปสู่เขาเจ้าเนี่ยหันนี่
หลายบ่จะขั้นโหลดนะ
อะไร
มีอยู่เนาะ
ถูกซอยแบกไม่ไปก่อนแล้วพี่น้อง
ไปหา แดงเลย
พี่น้องจอยแบกไม้ไปก่อน
เควันพาร์ทเนาะ
เออตอนเช้า
อืม
บ้านใส่
โอ้ยขูดมันล่ะ ขูดมันแล้วไม่มูมีแบบ เตรียมปักมือได้นี่
จะบ่หลายรอบ <laughs> มันเมื่อย <laughs> หลายรอบเพราะ
โอ้ยนักกับนักรถวิโก้กับมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แปดแปดแปดค่ะ
คือว่าเอามาปรุงเวลาหลายด้วยครับบัดมาเขาจังจัด มาเดียวฮะ
บอ ไม่หมูร้ายปานนั้น
อืม
อ้าตัว
ไม่ผลไม่ขดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ว่ามันขดแล้วมันบ่มีแบบ ไม่เป็นแล้วเอามาแล้วมันตากแดด
อืม
แล้วบ่มีแนวเบ็ดไว้แล้วมันเลยโคตรบาด
ขดอะไร
โคตรละ ใครดอกเพื่อนเละเพื่อนกันจิกเละเอาเนี่ย โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันกับสปีดคีไว้เพียงสำนีเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีคนใหม่ต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สบายดีพี่น้อง